ครับสำหรับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจในตอนนี้นะครับก็คือเรื่องที่ทางรัฐบาลไทยเนี่ย ได้รับบริจาควัคซีนที่เป็นวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์มาจำนวน 1,500,000 โดสนะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสั่งซื้อวัคซีนในกลุ่มนี้นะครับ ก็คือวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ นะครับจำนวน 20 ล้านนะครับแล้วก็วัคซีนของบริษัทโมเดอร์นาซึ่งทางเอกชนนะครับต้องซื้อผ่านทางสภากาชาดไทยแล้วก็ผ่านทางองค์การเภสัชกรรมเนี่ย อีกทอดหนึ่งจำนวน 5 ล้าน โดสนะครับนั่นก็แปลว่ามันจะมีวัคซีนในกลุ่มใหม่ที่จะเข้ามาในประเทศไทยซึ่งใช้เทคโนโลยีที่เรียกกันว่า mRNA นะครับก็มีคนตั้งคำถามว่าเทคโนโลยี mRNA วัคซีนเนี่ย ดีกว่าวัคซีนเดิมยังไงแล้วก็ปลอดภัยไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวน่ากลัวมากมายอย่างเช่นอ้างว่ามีคนอ้างว่าถ้าฉีดแล้วจะมีการดัดแปลงพันธุกรรมของร่างกายทำให้เกิดมะเร็งหรือเปล่า นะฉีดแล้วมีกล้ามเนื้อหัวใจ อักเสบหรือเปล่า ก็ก่อนอื่นผมจะมาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนแล้วกันนะครับว่าวัคซีนในตระกูล mRNA เนี่ยเขาทำงานกันยังไงนะครับ ก็คือว่า วัคซีนที่เป็นเทคโนโลยีแต่เดิมที่โบราณเขาทำกันมานะครับก็เรียกว่าวัคซีนเชื้อตาย นะครับซึ่งวัคซีนตอนนี้เนี่ยที่ใช้อยู่ในประเทศไทยก็จะมีของซีโนแวคและซีโนฟาร์มหลักการก็คือ เขาจะเอาเชื้อโควิด -19 นี่แหละ นะครับ ไปเพาะเลี้ยงก่อน เพาะเลี้ยงเสร็จแล้วนะครับก็ทำลายเซลล์ที่เป็นตัวเซลล์เพาะเลี้ยง ไวรัสที่ทำให้เกิดโรคโควิด -19 แล้วก็ไปฆ่าไวรัสที่ทำให้เกิดโควิด -19 นั้นๆอีกทีนึงเมื่อฆ่าเสร็จแล้วนะครับก็จะเอามาใส่สารเนี่ยที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้ภูมิคุ้มกันของเราตอบสนองต่อไวรัสเนี่ยได้ดีขึ้นมาผสมกันแล้วก็เอามาใส่ขวดมาให้เราฉีดกันอีกทีนึง นะครับซึ่งวัคซีนในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีในประเทศไทยที่มีก็มีของบริษัทซีโนแวค นะครับแล้วก็ของบริษัทซีโนฟาร์มนะครับซึ่งรายแรกเนี่ยก็คือทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นผู้สั่งเข้ามาแล้วก็มาฉีดกันเป็นจำนวนมากก่อนหน้านี้เนี่ยก็มี การสั่งมาอยู่ 10,900,000 โดสนะครับ ซึ่ง วัคซีนในตระกูลนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นเทคโนโลยีในอดีตเนี่ยในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ทราบแล้วว่าวัคซีนในกลุ่มตระกูลนี้เนี่ยจริงๆแล้วโดยพื้นฐานทาง วิทยาศาสตร์เนี่ยกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้น้อยกว่าวัคซีนในกลุ่มอื่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ปกติเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ากลไกการทำงานของไวรัสเนี่ยครับก็คือไวรัสเนี่ยที่เขาทำให้เกิดปัญหาอะไรต่างๆได้เนี่ยเพราะว่าไวรัสเนี่ยเขาจะเข้าไปในเซลล์และเปลี่ยนแปลงเซลล์ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยมันมีหน้าตาที่ผิดปกติไปแล้วก็เปลี่ยนเซลล์ของเราเนี่ยกลายเป็นโรงงานผลิตไวรัส นะครับ ซึ่งในการที่จะตอบโต้ ไวรัสเนี่ยร่างกายจะต้องมีกระบวนการในการที่จะป้องกันเนี่ยอยู่2กระบวนการกระบวนการแรกคือการผลิตสารที่ป้องกันไม่ให้ไวรัสจับเข้าไปในเซลล์สารตัวนั้นเรียกว่าแอนติบอดี นะครับส่วนอีกกระบวนการหนึ่งนะครับก็คือ ว่าร่างกายเนี่ยจะเอาเซลล์ที่เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยไปคอยตรวจจับเซลล์ที่มีหน้าตาผิดปกติไปจากการที่ถูกไวรัสเข้าไปติดเชื้อ นะครับ ถ้าเกิดว่าเซลล์ตัวไหนมีหน้าตาที่ผิดปกติจากการที่ไวรัสเข้าไปติดเชื้อปุ๊บเนี่ย ร่างกายเนี่ยก็จะเข้าไปทำลายเซลล์ตัวนั้นเสีย นะครับซึ่งขบวนการแรกเนี่ยก็คือเป็นขบวนการการผลิตแอนติบอดีขบวนการที่2เนี่ยก็เป็นขบวนการเขาเรียกว่ากระบวนการกำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อโดยใช้เซลล์ด้วยกัน นะครับซึ่งวัคซีนที่เป็นตระกูลเชื้อตายเนี่ยจะกระตุ้นให้เกิดกระบวนการแรกได้เท่านั้นก็คือกระบวนการการผลิตแอนติบอดีเพื่อป้องกันไม่ให้ไวรัสเนี่ยเข้าสู่เซลล์แต่ไม่สามารถที่จะกระตุ้นให้เกิดกระบวนการในการที่เซลล์เม็ดเลือดขาวของร่างกายเนี่ยจะไปทำลายเซลล์ที่มีความผิดปกตินี้ได้สักเท่าไหร่นัก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกที่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยไวรัสที่เป็นตระกูลเชื้อตายเนี่ย โดยทั่วๆไปเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยจะต่ำกว่าไวรัสในตระกูลอื่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคนทราบว่าไวรัสที่ ในกลุ่มเชื้อตายซึ่งเป็นไวรัสที่ปกติเป็นวัคซีนที่ปกติทำกันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลน้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยมีคนคิดเทคโนโลยีอื่นนะครับในการที่จะไปกระตุ้นการ ตอบสนองเนี่ยของร่างกายนะครับในกระบวนการที่2คือกระบวนการที่เซลล์ร่างกายเนี่ยไปตรวจจับเซลล์ที่มีความผิดปกติ นะครับซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีนในตระกูลที่เป็น กลุ่ม mRNA ก็ดีหรือวัคซีนที่เป็นตระกูล adenoviral vector นะครับอย่างของ AstraZeneca ก็ดีเนี่ยเขาจะเข้าไปตอบโจทย์ในจุดที่2นี้ นะครับซึ่งวัคซีน ในกลุ่มทั้ง2กลุ่มนี้เนี่ยหลักการก็คือคล้ายๆกันก็คือว่าเขาจะเอาสารพันธุกรรมเนี่ย ของ ไวรัสบางส่วนเนี่ยเข้าไปในเซลล์ของเราแต่ว่าตัวที่พาเข้าไปเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน เท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าเป็นกรณีของ mRNA นะครับก็คือว่า วิธีการทำก็คือว่าร่าง ปกติแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยเขาจะสร้าง สิ่งที่เรียกว่า mRNA ก็คือเป็น ตัวคำสั่งเนี่ยที่เวลาที่ออกมาจาก DNA เนี่ยเพื่อที่จะไปผลิตโปรตีนต่างๆในกรณีนี้เนี่ย mRNA เนี่ยที่ออกมาเนี่ย เราก็จะ เป็น mRNA ที่เราสังเคราะห์ภายนอกแล้วก็ฉีดเข้าไปในร่างกาย แล้วก็ mRNA ตัวนี้เนี่ยก็ จะไปกระตุ้นทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการผลิตโปรตีนหนาม ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย กระบวนการนี้เนี่ยมันเป็นการแค่เอาคำสั่ง ของ mRNA จากภายนอกเนี่ยเข้าไปในส่วนภายนอกของเซลล์ที่เรียกว่าไซโตพลาซึมเท่านั้น ไม่ได้มีการเข้าไปเปลี่ยน DNA ภายในของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวลือที่บอกว่าวัคซีนในตระกูล mRNA เนี่ยไปเปลี่ยนแปลง DNA เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าสารที่เรียกว่า mRNA ที่เป็นคำสั่งที่ไปให้ผลิตโปรตีนเนี่ยมันทำได้แค่ออกจากศูนย์กลางของเซลล์ก็คือนิวเคลียสเนี่ยออกจากนิวเคลียสเนี่ยไปที่ไซโตพลาซึมคือตรงบริเวณชั้นนอกของเซลล์เท่านั้นเอง ไม่สามารถจะ เข้าจากชั้นนอกเนี่ยเข้าไปภายในของเซลล์ได้ นะครับ ส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวที่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลง DNA ของมนุษย์ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง นะครับ ต้องยืนยันเอาไว้ เลยนะครับ ส่วนในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มที่เป็น adenoviral vector ก็คือหลักการก็คือเขาไปดัดแปลงไวรัสตัวอื่นนะครับ เพื่อให้ไวรัสตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะมีตัวสารพันธุกรรมที่เป็นกระตุ้นทำให้เกิดการผลิตหนามเนี่ยของตัวอะดีโนไวรัสได้ นะครับ ซึ่งแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เอาไวรัสตัวนี้เนี่ยเข้าไปติดเข้าฉีดเข้าไปในร่างกาย นะครับ แล้วก็ให้ไวรัสตัวนี้เนี่ยเข้าไปในเซลล์ของเรา นะครับ แล้วก็สารพันธุกรรมของไวรัสตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการผลิตหนามของไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคโควิด -19 อีกทีหนึ่ง นะครับ ซึ่งวัคซีนในกลุ่มนี้เนี่ยครับก็เป็นวัคซีนที่ประเทศไทยใช้กันอยู่เป็นหลักอยู่ก็คือวัคซีนของทางบริษัท AstraZeneca นะครับ ส่วน วัคซีนของคนอื่นที่ใช้เทคโนโลยีนี้ก็คืออย่างเช่นจอห์นสันและของจอห์นสันอย่างนี้เป็นต้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยสิ่งที่เป็นไปโดยเทคโนโลยีของ วัคซีนทั้งกลุ่ม mRNA ก็ดี กลุ่ม adenoviral vector ก็ดีเนี่ย มันไม่สามารถที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมเนี่ย กับเซลล์ของร่างกายมนุษย์ในระยะยาวได้ นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ถามว่าประสิทธิภาพในการที่จะป้องกัน โรคโควิด -19 ของวัคซีนในกลุ่ม mRNA เนี่ย ดีไหม ก็ต้องบอกว่า ดีมาก นะครับ แล้วก็จนผมคิดว่าควรที่จะต้องเอามาเป็นวัคซีนหลักในประเทศไทยในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เนี่ยเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ที่ระบาดในประเทศไทยเป็นหลักเนี่ย คือสายพันธุ์เดลต้าคือช่วงประมาณวันที่ 19 หรือ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาแถลงเองว่าเชื้อสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมันเป็นคิดเป็น 63% ของเชื้อที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้ นะครับ แล้วจากข้อมูลทั่วโลกเลยก็พบว่า ไวรัสสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเขามีความสามารถที่จะหลบหลีก ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นจาก การติดเชื้อของ ไวรัส โควิด -19 สายพันธุ์ดั้งเดิมอย่างเช่นสายพันธุ์อู่ฮั่น หรือแม้กระทั่งสายพันธุ์อัลฟาของอังกฤษที่เคยระบาดในประเทศไทยก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามาดูข้อมูลกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีงานศึกษาของที่ประเทศอังกฤษ เนี่ยพบว่าในเรื่องของการต่อต้านการติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้านั้นเนี่ยพบว่าวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ซึ่งเป็นเทคโนโลยี mRNA เนี่ยสามารถที่จะป้องกัน ถ้าฉีดครบ 2 เข็มนะครับ จะสามารถที่จะป้องกันการ ติดเชื้อ สายพันธุ์เดลต้าแบบมีอาการได้ 88% นะครับเนี่ยที่วัคซีนของ AstraZeneca เนี่ยสามารถที่จะ ป้องกันการติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าได้แค่ 67% ก็คือต่ำกว่ากันเนี่ยประมาณเกือบ 20% ได้ทีเดียว นะครับ เทียบแล้วก็ถ้าเทียบกับข้อมูลที่มีในประเทศกับวัคซีนในตระกูลกลุ่มซีโนแวคล่ะจะเป็นยังไงนะครับถ้าเราดูงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลเขาลองทดลองนะครับเอาไปเจาะเลือดของคนที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคครบแล้ว นะครับแล้วก็ดูว่ามีแอนติบอดีที่จะมาต่อต้านการติดเชื้อเนี่ยโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าได้ไหมปรากฏว่าบางคนไม่มีเลยนะครับ หรือคนที่มีก็คือมีในระดับที่ต่ำมาก นะครับ เมื่อเทียบกับ คนที่ฉีดวัคซีนในตระกูลแอสตราเซเนกาโดยซ้ำไม่ต้องไปเทียบกับคนที่ ฉีดวัคซีนในกลุ่มไฟเซอร์นะครับก็คือต่างกันแบบว่าลิบลับเลยทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันก็พบว่าวัคซีนของ กลุ่ม mRNA โดยเฉพาะอย่างยิ่งของบริษัทไฟเซอร์เนี่ยเขามีประสิทธิภาพสูง นะครับในการสูงที่สุดเท่าที่มีในท้องตลาดในตอนนี้ในการต่อต้านเชื้อสายพันธุ์เดลต้า นะครับ ทีนี้คำถามต่อมาว่าวัคซีนในกลุ่ม mRNA อย่างเช่นของบริษัทไฟเซอร์หรือของโมเดอร์นาเนี่ยปลอดภัย แค่ไหนนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องว่ามันไปดัดแปลงสารพันธุกรรมหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันไม่สามารถจะไปดัดแปลงสารพันธุกรรมได้เพราะสารพันธุกรรมของมันนะที่เข้าไปก็คือ mRNA เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้าไปไม่สามารถที่จะเดินทางจากส่วนนอกของเซลล์ที่เรียกว่าไซโตพลาซึมเนี่ยเข้าไปที่ส่วนกลางของเซลล์ที่เรียกว่านิวเคลียสได้ อันที่2นะครับก็คือจากข่าวที่บอกว่าวัคซีนในกลุ่มนี้เนี่ยมีการทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมีจริงไหมมีจริงก็คือมีในระดับประมาณสัก 8 ถึง 12 คนในล้านคน นะครับแต่ว่า เท่าที่ผมอ่านงานวิจัยมานะครับ อย่างเช่นงานวิจัยของกลุ่มงานทหารผ่านศึกของสหรัฐอเมริกาที่เขาฉีดวัคซีน กลุ่มนี้เนี่ยเป็นล้านคนให้กับทหารผ่านศึกเนี่ยปรากฏว่านะครับแต่ทุกคนนะครับที่ฉีดวัคซีนตัวนี้แล้วมีอาการของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ย ทุกคนไม่มีอาการอะไรร้ายแรงเลยนะครับ ก็คือมีอาการแค่ว่าแน่นหน้าอก แล้วไปตรวจแล้วก็คือค่าเอนไซม์ของหัวใจเนี่ยขึ้นเท่านั้นเองการรักษาก็รักษาทั่วๆไป อย่างเช่นว่าให้กินยาแก้ปวด กินน้ำเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ ให้ออกซิเจน นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็อาการหายดีโดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพิ่มเติม นะครับเนี่ยที่ วัคซีนในกลุ่มของ AstraZeneca เนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันมาก่อนแล้วนะครับ ว่าผลข้างเคียงของเขาเนี่ย ที่มีเนี่ยก็ คือเรื่องของการเกิดลิ่มเลือด ในสมองและในทางเดินอาหาร นะครับ ซึ่ง โอเคเกิดไม่ได้เยอะนะครับ ก็คือประมาณ 4 คนใน 1 ล้านคนจากการศึกษาในโลกตะวันตก นะครับ แต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยโอกาสเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมแล้วเนี่ยก็คือต้องมองว่าวัคซีนในกลุ่มของ mRNA นะครับ มีความปลอดภัยที่สูงเพียงพอๆกัน หรืออาจจะสูงกว่าวัคซีน ของ AstraZeneca ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมท่านไหนได้มีโอกาสฉีดวัคซีนในกลุ่มนี้เนี่ยครับผมคิดว่าก็น่าที่จะมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้ครับ